ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้เป็นตัวกลางนะครับในการประสานงานในการช่วยเหลือหญิงสาวชาวไทย ที่ถูกหลอกไปค้าประเวณีที่ประเทศบาห์เรน ได้เป็นผลสำเร็จนะครับหลังจากที่เหยื่อได้ไปโพสต์ข้อความช่วยเหลือบนทางโลกออนไลน์ เบื้องหลังของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามในรายงานครับ
พี่บอสนาทีช่วยด้วย ตอนนี้มีผู้หญิงไทย7 คนรวมหนูและเพื่อน ถูกหลอกมาขาย
นี่คือข้อความสนทนาผ่านแอปพลิเคชัน LINE ของหญิงสาวรายหนึ่งที่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อขอความช่วยเหลือจากญาติในเมืองไทยหลังถูกหลอกไปค้าประเวณีที่ประเทศบาห์เรนสิ่งที่ญาติพี่น้องของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายรายนี้ทำได้นั่นคือการโพสต์กระทู้ในเว็บไซต์พันทิปเพื่อขอความช่วยเหลือและให้สังคมออนไลน์ช่วยแชร์ข้อความหรือให้คำแนะนำเพื่อผลักดันไปให้หน่วยงานของรัฐบาลเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ข้อความเหล่านี้ถูกเผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็วจนกระทั่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พบจึงรีบตรวจสอบข้อเท็จจริงและติดต่อกลับไปยังเจ้าของกระทู้ทันที เมื่อเดินทางไปถึงบ้านพักย่านสมุทรปราการทีมข่าวได้พบกับแม่ของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายซึ่งอยู่ในอาการโศกเศร้าและขอร้องให้ทีมข่าวช่วยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำลูกสาวกลับประเทศไทย
อยากให้กลับเลย อยากให้คุณช่วยป้าด้วย เพราะความผิดของป้าป้าไม่ได้ห้ามลูกเลย ป้าคนบอกไอ้ส้มด้วยว่า ถ้าได้ดีแบบนั้นก็เอาสาเป็นเพื่อนเองสิลูก ก็ไอ้ส้มก็ มาปาลบว่ากูจะไปคนเดียวได้ไงกูกลัว ป้าใจจะขาดพอรู้ว่าขาเขออ่อนหมด ขอให้คุณช่วยลูกป้าด้วย ขอบคุณค่ะ
พี่สาวของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายเล่าว่าน้องสาวต้องเสียค่านายหน้าเป็นเงินจำนวน 50,000 บาท ส่วนค่าตั๋วเครื่องบินและค่าใช้จ่ายอื่นๆเพื่อนจะออกให้ก่อนแต่ต้องไปทำงานใช้หนี้เมื่อเดินทางไปถึงประเทศบาห์เรน ล่วงเข้าวันที่ 4 น้องสาวติดต่อกลับมาอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูผิดปกติ จึงทราบว่าน้องสาวถูกบังคับให้ขายตัวใช้หนี้
วันแรกเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาโดนหลอกไปขายเขาบอกว่าเขาถูกหลอก เหมือนทำนองว่าโดนโกงค่าแรงอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยเขาก็ อีกวันหนึ่งอีกหลังจากวันที่เขาติดต่อมาวัน ที่หายไปแล้วติดต่อมาหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งเขาก็โทรเขาก็ไลน์มาบอกว่าข้าโดนหลอกไปขายนะอะไรเงี้ยส่งคลิปส่งอะไรมาแล้วก็บอกที่อยู่ ว่าให้ช่วยหน่อย
หลังรับทราบข้อมูล ทีมข่าวประสานพาครอบครัวของเหยื่อทั้งสองราย เดินทางไปร้องขอความช่วยเหลือที่ศูนย์ดำรงธรรม กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย และยื่นคำร้องที่กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ ให้ประสานเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยประจำประเทศบาห์เรน เข้าช่วยเหลือเอาไว้ได้เป็นผลสำเร็จตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่จะพาเหยื่อสาวรายนี้กลับเมืองไทยอย่างปลอดภัยภายในสัปดาห์หน้า ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน